ครับพูดถึง เรื่องของการจัดการศึกษานะครับณวันนี้เนี่ยอาจจะต้อง มีการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีการตั้ง จุดมุ่งหมายใหม่นะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะครับ เราจะเน้นคุณภาพการศึกษานะครับที่ ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนโดยเฉพาะในแง่ของความรู้ เรื่องของ knowledge นะครับ เน้นเรื่องของเกรดเรื่องของคะแนนนะครับ ซึ่ง ก็โอเคนะครับถือว่า เป็นคุณภาพการศึกษาด้านหนึ่งนะครับ เรื่องของ การสอบเรียนต่อได้นะครับเรื่องของการแข่งขันความเป็นเลิศต่างๆนะครับ เราก็จะมุ่งไปตรงนั้นนะครับแต่วันนี้ในแง่มุมของผมแล้วนะครับก็อยากเห็นการศึกษาที่ ไปช่วยแก้ปัญหาสังคมนะครับสร้าง ให้ได้คนที่ดีๆนะครับ ที่ผ่านมาเราอาจจะเน้นเรื่องของคนเก่งนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยอยากจะกลับไปมอง คุณภาพของการศึกษานะครับในเรื่องของการสร้างคนดีนะครับ ถ้าได้คนดีและคนเก่งยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นแต่คนดีต้องมาก่อนนะครับ จากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ